ปลูกทุเรียนแล้วตาย มาจากสาเหตุใดบ้าง ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับช่วงนี้ก็มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับปลูกแล้วตายหลายรอบนะครับปลูกแล้วก็ตายนะครับปลูกแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ ผม ทำอย่างไรนะครับให้มันประสบผลสำเร็จปลูกแล้วไม่ตายนะ ก่อนอื่นนะครับก็จะเริ่มจากวิธีการปลูกก่อนเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่ มักจะใจร้อนนะครับอย่างเป็นผมช่วงแรกๆก็เหมือนกันนะครับคือต้องการปลูกทุเรียนนะครับเราก็ซื้อต้นพันธุ์มาปั๊บก็ขุดหลุมปลูกเลยนะครับไม่ได้ศึกษาวิธีการปลูกไม่ได้ศึกษาวิธีการปรับปรุงดินที่มัน จำเป็นนะครับในการปลูกทุเรียนนะ ซื้อมาใจร้อนปลูกเลยนะครับพอ รดน้ำไปได้สักเดือนหนึ่งใบเริ่มร่วงนะครับเริ่มทิ้งใบแล้วก็ตายไปนั่นเองนะอันนั้นเป็นสาเหตุสำคัญนะครับมาจากการจัดการที่มันไม่ดีนะครับการจัดการที่มันไม่ดีแล้วก็ขาดความรู้ในเรื่องของการปลูกทุเรียนนะครับการปลูกทุเรียนไม่เหมือนกับปลูกต้นไม้อื่นทั่วไปนะครับ มันต้องมีวิธีการปลูกที่ละเอียดนะครับมีวิธีการปรับปรุงดินนะครับที่ดีนะครับมันถึงจะทำให้ต้นของเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมแนะนำนะครับหากท่านจะปลูกทุเรียนนะครับท่านต้องเตรียมความพร้อมก่อนในการปลูกนะครับ ท่านควรที่จะปรับปรุงดินก่อนนะครับปรับปรุงดินก่อนที่จะไปซื้อต้นพันธุ์ด้วยซ้ำนะอย่างผมแนะนำเลยนะครับ สิ่งที่จะปรับปรุงดินแล้วก็หาซื้อง่ายใกล้บ้านนะครับอย่างแรกเลยก็จะเป็นเจ้าตัวโดโลไมต์นะครับโดโลไมต์นะครับสามารถหาซื้อได้ใกล้บ้านแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับกระสอบละ50กิโลเนี่ย ราคา150บาทนะแต่ว่าปัจจุบันไม่รู้ว่าราคาขึ้นแต่ไม่น่าเกิน200บาทนะครับที่ผมใช้อยู่ก็เป็น โดโลไมต์ 100% นะครับ50กิโล150บาทนะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสำคัญนะครับในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนของการขยายรากทุเรียนนะครับเพราะว่ารากทุเรียนนะแคลเซียมนะครับเป็นสิ่งสำคัญนะครับและก็แมกนีเซียมนะครับ เป็นตัวช่วยให้ ทุเรียนของเราไม่ขาดธาตุอาหารนั่นเองนะถ้าท่านติดตามอยู่นะครับท่านก็จะเจออาการขาดธาตุอาหารต้นทุเรียนขาดธาตุอาหารนะครับ หลักๆเลยนะครับมาจากอาการขาดแคลเซียมและแมกนีเซียมนะครับถ้าท่านเติม2อย่างนี้อยู่เป็นประจำนะครับใช้ในการปรับปรุงดินบ่อยๆนะครับต้นทุเรียนของท่านก็จะลดอาการขาดธาตุอาหารลงได้นั่นเองนะอย่างแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำนะครับอย่างที่2นะครับก็คือเจ้าตัวไตรโคเดอร์มานะครับในการรองก้นหลุมนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าต้นทุเรียนต้นพันธุ์ที่เราซื้อมาเนี่ยมันติดโรคเชื้อรามาหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ควรป้องกันไว้ตั้งแต่ ต้นเลยนะครับก็คือการใช้ไตรโคเดอร์มาในการรองก้นหลุมนะครับดูที่โคนต้นผมเห็นไหมครับดูลักษณะที่โคนต้นผมนี่ไอ้เจ้าตัวลาเขียวๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของไตรโคเดอร์มานะครับลาเขียวเป็นลาดีนะครับซึ่ง ในช่วงหน้าฝนนะครับผมก็จะเพาะเชื้อเขาบ่อยนะผมจะใช้ทุก15วันครั้งนะครับแล้วก็ผมใช้ของ มอเกษตรกำแพงแสนชนิดน้ำนะครับไตรโคเดอร์มานะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะครับในช่วงหน้าฝนมันจะเกิดขึ้นได้นะ อันนี้เป็นวิธีการปลูกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญที่ผมใช้นะครับในการปลูกทุเรียนของผมนะครับก็คือเจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการแตกรากของทุเรียนนะครับนำพาอาหารเข้าสู่ต้นพืชนะซึ่งทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับอย่างที่บอกนะครับเรามีการตัดรากนะครับแล้วก็เขายังไม่ชินกับดินนะครับเนื่องจากว่าเขาอยู่ในถุงมานานนะครับในถุงมันมีการระบายน้ำที่ดีนะครับการระบายน้ำที่ดีนะครับ เมื่อเรามาอยู่ในดินนะครับการระบายน้ำมันก็ ต่างกันนะครับแล้วก็ธาตุอาหารก็อาจจะหาได้ยากขึ้นนั่นเองนะเนื่องจากว่าเราตัดรากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการใช้ตัวกระตุ้นการแตกรากนะครับก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับในการทำให้ทุเรียนของเราเนี่ยไม่ตายนะอันนั้นคือ3อย่างนะครับทางดินนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก่อนปลูกนะครับท่านต้องควรที่จะเตรียมไว้ก่อนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสิ่งสำคัญเช่นกันถัดมานะครับก็คือเป็นการเลือกซื้อต้นพันธุ์นะครับการเลือกซื้อต้นพันธุ์มาปลูกนะครับเลือกอย่างไรนะผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะครับคือถ้าผมแนะนำคือ ปลูกนะครับควรปลูกต้นพันธุ์ที่ไม่มีใบอ่อนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าต้นพันธุ์ทุเรียนมีใบอ่อนนะครับรากเขาก็จะอ่อนด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่แนะนำให้ปลูก ทุเรียนตอนที่เขาเป็นใบอ่อนนะครับคือการเลือกซื้อก็คือควรที่จะเลือกเป็นใบแก่ทั้งต้นนะครับก็แล้วก็เลือกที่ใบขนาดใหญ่ด้วยนะครับก็ก่อนหน้านี้ผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับว่าใบใหญ่มันดียังไงนะครับก็คือพื้นที่การสะสมอาหารมันมีเยอะนะครับตอนที่เราปลูกใหม่เราตัดรากขดนะครับเขาจะดึงอาหารจากทางใบไปใช้นะถ้าใบเขาใหญ่นะครับ ใบเขาก็จะ ไม่ค่อยร่วงนะครับแต่ถ้าใบเล็กเนี่ยท่านจะเจออาการใบร่วงได้นะครับเนื่องจากว่าเขาดึงอาหารจากใบไปใช้ในการแตกรากที่ดินใหม่นั่นเองนะ อันนั้นเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับการเลือกต้นพันธุ์นะครับ ถัดมานะครับสิ่งสำคัญเลยเป็นวิธีการดูแลนะครับหลังปลูกนะครับวิธีการดูแลหลังปลูกนะครับบางท่านเนี่ยไม่เข้าใจในเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ ปลูกเสร็จนะครับก็ใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ตามนะครับอันนั้นเป็นวิธีการที่ผิดนะครับเราต้องรอให้ระบบรากของเราเนี่ยขยายในดินใหม่ก่อนนะครับเราถึงจะใส่ปุ๋ยนะอาจจะระยะเวลาผ่านมา1เดือนนะครับหรือบางท่าน2เดือน3เดือนก็ตามนะครับท่านควรที่จะรอนะครับท่านควรที่จะไม่ต้องรีบใส่ปุ๋ยนะครับ อันนั้นคือเป็นปุ๋ยนะยิ่งเป็นปุ๋ยเคมีนะครับถ้าท่านเริ่มใส่ตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ยรับรองได้เลยนะครับว่าใบท่านไหม้แน่นอนนะครับเพราะว่ารากเขายังไม่แข็งแรงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นนะครับปลูกใหม่นะครับยัง ไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ยก่อนนะครับรอให้เขาแตกยอด ชุดใหม่ออกมาก่อนนะครับหรือว่าผ่านระยะเวลาไป1เดือนก่อนนะครับ และก็ช่วงระยะเวลา1เดือนนั้นนะครับท่านก็ควรที่จะ หมั่นนะครับ กระตุ้นการแตกรากนะครับโดยใช้เจ้าตัวโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับช่วงปลูกใหม่ผมแนะนำว่าให้ใช้ทุก7วันไปเลยนะแล้วก็การรดน้ำนะครับในทุเรียนปลูกใหม่เนี่ยท่านควรที่จะรดน้ำทุกวันไว้ก่อนนะครับเพราะว่า รากทุเรียนนะครับเขาต้องการความชื้นนะครับในการขยายนะครับถ้าท่านลดวันเว้นวันนะครับในช่วงปลูกใหม่นะครับรากเขาก็จะแห้งนะครับเขาจะขยายรากได้ช้านั่นเองนะครับ ท่านก็ควรรดน้ำทุกวันไปติดต่อกันไปสักระยะเวลา2อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับขึ้นอยู่กับว่าต้นทุเรียนของท่านมีการแตกยอดหรือยังนะพอเริ่มแตกยอดแล้วนะครับท่านค่อยไปขยับนะครับอาจจะเป็นวันเว้นวันหรือวันเว้น2วัน3วันก็ตามนะครับก็คือไปลองไปขุดดินตรวจสอบความชื้นเอาดูนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะครับปลูกเสร็จนะครับท่านควรที่จะคลุมดินนะครับไม่ให้หน้าดินมันโดนแดดโดยตรงนะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับจากประสบการณ์ของผมในการปลูกทุเรียนนะครับมิฉะนั้นแล้วนะครับเมื่อแดดมันโดนผิวดินโดยตรงนะครับความร้อนนะครับมันก็จะซึมไปนะครับมันจะผ่านลงไปถึงระบบรากได้นะครับมันทำให้รากของเราเนี่ยขยายไม่ได้นะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะดึงอาหารจากทางใบมาใช้นะครับเดี๋ยวใบมันก็จะร่วงตามเช่นกันนะครับ แล้วก็การพรางแสงนะครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับทุเรียนปลูกใหม่นะยิ่งถ้าเป็นโซน ภาคอีสานหรือภาคอื่นก็ตามนะครับผมแนะนำให้พรางแสงก่อนนะครับช่วงปลูกใหม่นะครับให้มันได้ใบสัก2ชุดใบก่อนนะครับท่านถึงจะเอา วัสดุพรางแสงออกนะครับเพราะจากประสบการณ์ของผมนะครับถ้าเราไม่ พรางแสงนะครับช่วงปลูกใหม่เนี่ยมันจะเจออาการใบไหม้แดดได้นะคือใบมันจะ ตอนที่เราซื้อมาใบมันเขียวดีอยู่นะครับแต่เราปลูกไปแล้วไม่ยอมเราไม่พรางแสงเนี่ยเดี๋ยวใบเขาก็จะซีดเข้าไปเรื่อยๆนะครับคือโดนแดดมันเผานั่นเองนะ อันนั้นคือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แนะนำเหมือนกันนะครับในการปลูกทุเรียนให้มันรอดนะครับ แล้วก็เรื่องการดูแลนะครับปลูกใหม่นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับท่านควรที่จะใช้อาหารเสริมทางใบทันทีนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปหลายหลายคลิปนะครับว่าตอนที่ทุเรียนมันปลูกใหม่นะครับ ระบบรากเขายังไม่ขยายนะครับเพราะฉะนั้นการหากินทางล่างมันจะทำได้น้อยนะครับเราควรที่จะใช้อาหารเสริมทางใบนะครับในการประคองนะครับไม่ให้เขาดึงอาหาร จากใบไปเยอะมากนะครับถ้าเขาดึงอาหารจากใบไปเยอะโดยที่เราไม่ฉีดพ่นอาหารเสริมทางใบเลยเนี่ยเดี๋ยวใบเขาก็จะเหลืองใบเขาก็จะร่วงเขาจะทิ้งใบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วท่านควรที่จะใช้ เจ้าตัวอาหารเสริมทางใบเพื่อประคองอาการของทุเรียนปลูกใหม่นะครับถ้าเป็นปลูกใหม่เนี่ยผมแนะนำนะครับปลูกเสร็จลงดินเสร็จนะครับท่านควรฉีดพ่นไปเลยนะแล้วก็ในช่วง1เดือนแรกนะครับท่านควรฉีดทุก7วันนะครับเพื่อประคองอาการนะครับแล้วก็ให้เขาแตกยอดแตกรากได้ดีนั่นเองนะครับอาหารทางใบนะครับอย่างแรกเลยที่ท่านควรจะมีนะครับใช้เลยนะครับตอนทุเรียนปลูกใหม่เลยก็คือเป็นพวกแร่ธาตุรวมนะครับแร่ธาตุรวมเนี่ยจะช่วยในการประคองนะครับสมดุลธาตุอาหารในต้นทุเรียนของท่านนะครับ <coughs> ไม่ให้ใบมันร่วงใบมันเหลืองนั่นเองนะ แล้วในส่วนของตัวอื่นนะครับอย่างเช่นสาหร่ายทะเลนะครับมันจะไปช่วยกระตุ้นการแตกยอดนะครับอันนั้นท่านค่อยไปเริ่มใช้ตอนที่มันมีการแตกยอดแล้วก็ได้นะครับส่วนเจ้าตัวยาบ้าพืชก็เช่นกันนะครับยาบ้าพืชมันเป็นตัวกระตุ้นการสังเคราะห์แสงนะครับคือมันจะช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยสังเคราะห์แสงได้ดียิ่งขึ้นนานยิ่งขึ้นนะครับมันจะสะสม พลังงานสะสมอาหารได้ดีขึ้นนะครับใบของเราก็จะขยายใหญ่ได้นั่นเองนะ เสร็จแล้วนะครับเมื่อผ่านไป1เดือนนะครับ แล้ว ค่อยเริ่มใส่ปุ๋ยนะครับ ท่านควรที่จะเริ่มจากปุ๋ยที่มีธาตุอาหารครบถ้วนนะครับอย่างเช่นเจ้าตัว633ขี้ค้างคาวนะครับเพราะเขามีทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับครบนะครับ การที่จะรักษาใบชุดเลขให้ได้นะครับทำให้ใบชุดเลขเขาสมบูรณ์เนี่ย ต้องใช้ธาตุอาหารที่มันครบถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่างแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือจะเป็นตัว633ขี้ค้างคาวนะครับในการ เสริมธาตุอาหารให้มันครบถ้วนนะครับ แล้ว ท่านอาจจะใช้ปุ๋ยเคมีเพื่อเป็นการเสริมอาหารหรือเป็นการล่อรากก็ได้นะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ สำหรับในกรณีที่ต้นทุเรียนท่านไม่มีการแตกยอดนะท่านก็ควรที่จะทำการล่อรากนะครับโอเคนะครับก็ ถ้าสนใจนะครับสั่งซื้อนะครับพวกอาหารเสริมทางใบนะครับพวกโพแทสเซียมฮิวเมตหรือ633ขี้ค้างคาวนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทั้งทางเพจ Facebook นะครับปลูกทุเรียนอีสานดินร่วนปนทรายนะครับหรือไลน์เข้ามาหรือโทรเข้ามานะครับที่ 097-241-9833 นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่รับชมครับ